อย่างคณิตศาสตร์เนี่ย นี่คือ pat ตอนประมาณมกราเนี่ยห้าสาม อย่างข้อนี้เขาหาค่าความจริงจริงๆมันเป็นเรื่องของค่าความจริงเขาแต่ว่าข้อใดค่าความจริงเป็นเท็จ มองให้เร็วเลย ที่จริงมีแค่สองประพจน์ อาจจะสร้างตารางวิเคราะห์อย่างได้เลยภายในเวลาสามนาทีเนี่ยเอาอยู่ นี่คือข้อสอบ pat หนึ่งตอนปีนี้ต้นคือต้นปีห้าสาม หรือถ้าเราจะวิเคราะห์อย่าลืมค่าความจริงมาจากค่าความจริงตัวเชื่อม เราจะพิจารณานี่ก็ได้หาข้อแย้ง เชื่อมด้วยหรือ มาตีประเด็น P P มีได้อยู่อยู่ไม่จริงก็เท็จไม่จริงก็เท็จ ถ้า P เป็นจริงไม่ต้องคิดเลยยังไงก็ส่งผลทั้งหมดออกมาเป็นจริงเพราะจริงเชื่อมด้วยหรือเป็นจริง หรือถ้า P เป็นเท็จขึ้นอยู่กับตรงนี้ P เป็นเท็จเท็จตามด้วยถ้าแล้วออกมาเป็นจริง จริงเชื่อมด้วยหรือก็จริงข้อนี้ยังไงก็ให้ค่าความจริงเป็นจริง มาดูข้อสอง ประเด็นขึ้นอยู่กับค่าของ Q Q อาจจะจริงหรือไม่ก็อาจจะเป็นเท็จ ถ้า P เอ้ยแล้วถ้า Q เป็นจริงก็ไม่ต้องพูดถ้าแล้วตามด้วยจริง ยังไงก็จริงกรณีนี้ได้ กรณี Q เป็นเท็จ กรณี Q เป็นเท็จต้องมาพิจารณาข้างหน้า ข้างหน้า not P และ P ยังไงก็ให้ค่าความจริงเป็นเท็จ เนี่ยไม่ว่า P จะจริงถ้า P จริง not P ต้องเป็นเท็จ เท็จเชื่อมด้วยและก็ต้องเป็นเท็จถ้า P เป็นเท็จ เท็จตามไอเชื่อมด้วยและก็ย่อมเป็นเท็จเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้ ไม่ว่า Q จะจริงหรือ Q จะเท็จ ส่งผลให้ประโยคทั้งหมดออกมา มีค่าความจริงเป็นจริง มาพิจารณาตรงนี้ถ้ามองไม่ออกอีกถามว่าถ้าถ้ามองประเด็น อันนี้ขึ้นอยู่กับค่าของอะไร Q ถ้าจะมาวิเคราะห์ Q อาจจะจริงหรือ Q อาจจะเท็จวิเคราะห์จากนี้เลย ถ้า Q จริงไม่มีปัญหาผ่าน ในกรณี Q เป็นเท็จ พอพอ Q เป็นเท็จตรงนี้ปั๊บเท็จขึ้นอยู่กับค่าของอะไร ขึ้นอยู่กับค่าของ P ขณะนี้ P P อาจจะจริงก็ได้หรือเท็จก็ได้ ถ้า P เป็นจริง P เป็นจริงอันนี้เป็นจริง จริงแล้วเท็จออกมาเป็นเท็จเท็จตามด้วยถ้าแล้วก็ยังจริง มาพิจารณาในกรณี P เป็นเท็จ เท็จเชื่อมด้วยและยังไงก็เป็นเท็จ เท็จตามด้วยถ้าแล้วเชื่อมด้วยถ้าแล้วยังไงก็จริง ข้อสามก็ให้เข้าความจริงเป็นจริง คือต้องวิเคราะห์ได้ พอมาถึงตรงนี้เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ จริงๆเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันจะเป็นสัจจนิรันดร์หรือให้ค่าความจริงเป็นจริงเนี่ย เขาจะมาพิจารณาว่า หน้ากับหลังสมมูลกันไหม หรือไม่ก็สร้างตาราง ค่าความจริงเช็ค ต้องกล้าตัดสินใจ ไม่มั่นใจมีมันมีแค่สองประพจน์ จับเลยก็ได้ พี คิว จริงจริงจริงเท็จ เท็จจริงเท็จเท็จเขียนให้เร็วนิดหนึ่ง ในกรณี P ถ้า P จริงแล้ว P เท็จ เท็จตามด้วยถ้าแล้วยังไงก็จริงมาพิจารณาเนี่ย P จริง not P เป็นเท็จ เท็จเชื่อมด้วยและเท็จ แค่ประพจน์เดียวก็ส่งผลละจริงก็ต่อเมื่อเท็จออกมาเป็นเท็จเพราะฉะนั้น ล้มตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นข้อนี้ ค่าความจริงเป็นเท็จทันที